เราจะช่วยคุณไปครึ่งหนึ่ง
แต่สิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่ดรวีรพงศ์มีความห่วงใยเนี่ย
แต่ ครับ
ท่านห่วงใยในแง่ที่ว่าในในบรรดา หุ้นกู้ที่ครบกำหนดไถ่ถอนแล้วมีแนวโน้มที่จะไม่มีปัญญาไปไถ่ถอนแล้วก็ต้องผิดนัดชำระเนี่ยมันน่าจะมีจำนวนมาก
อา
แล้วแบงก์ชาติเนี่ยจะใช้เกณฑ์อะไรในการพิจารณาอย่างที่พี่ไพศาลกรุณาอธิบายแล้วเนี่ยนะครับแล้ว
ครับ อา
กรณี บริษัทที่ไม่ได้รับการ อุปถัมภ์ค้ำชูโดยกองทุนเนี่ยของแบงก์ชาติทั้งๆที่เขาก็อาจจะบอกว่าผมก็
อืม
เข้าไปซื้อด้วยครึ่งหนึ่งแต่ทำไมไม่เลือกไม่เลือกอุ้มผมอ่ะทำไมปล่อยผมลอยแพผมอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นประเด็นเป็นคดีความในศาลแล้วมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ใหม่ที่แบงก์ชาติเนี่ยต้องไปเป็นคดีกับผู้ประกอบการภาคธุรกิจซึ่งมันไม่เคยมี
อืม
แล้วความน่าเชื่อถือของแบงก์ชาติเนี่ยมันจะเสื่อม
ครับ
สิ่งที่น่ากลัวหนักไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าความน่าเชื่อถือของแบงก์ชาติเนี่ยมีปัญหาเกิดความน่าสงสัยเนี่ยมันจะทำให้การบริหารนโยบายการเงินของประเทศทั้งประเทศก็ลุ่งลิ่งเหมือนกันค่าเงินบาทอาจจะลงไปออกทะเลหาฝั่งไม่เจอก็เป็นไปได้ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับกำลังเดินอยู่บนทางสองแพร่งอยู่บนคมหอกคมดาบนะครับว่าตกลงแบงก์ชาติจะเอายังไงเพราะว่า จุดยืนของแบงก์ชาติคือการกำกับดูแลนโยบายการเงินของประเทศแต่ตอนนี้แบงก์ชาติกำลังลงไปเล่นเองลงไปเป็นผู้เล่นในเกมนี้ด้วย
ครับ อืม
เนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่ที่อันตราย
อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมเห็นด้วยว่างานนี้เนี่ย
ครับ
แบงก์ชาติมีโอกาสที่จะเปลืองตัวจะมีโอกาสที่จะถูกวิพากษ์
ครับ
ครับ
วิจารณ์ได้เพราะว่า
อ่า
ถึงให้ตั้งหลักเกณฑ์ยังไงเนี่ยมันโอกาสที่จะถูกมองได้ว่าเอาทำไมช่วยแต่บริษัทคุณสุปัน ทำไมบริษัทของผมไม่ช่วยเลย
อ่า ใช่
เอาหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์มาก็เอาคุณก็ออกหลักเกณฑ์คุณเองอะคุณก็เอาหลักเกณฑ์ไม่ช่วยผมอยู่แล้วสิ
ผมก็ต้องโวย เออ ครับ
ครับ
มันจะมันมันคือจะบอกว่าเขาไม่มีหลักเกณฑ์คงไม่ได้เขามีหลักเกณฑ์แต่มันจะมีการโต้แย้งเขาบอกไอ้ที่คุณออกหลักเกณฑ์น่ะมันกำหนดล็อกไว้หมดแล้วว่ามันจะ
เออ ครับ เออ
อืม
ไปที่กลุ่มไหน
ครับ
มันไม่มาที่กลุ่มผมหรอกอ่านะฮะ
เออ ครับ
อ่าอย่างเงี้ยผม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 เชื่อว่า
เออ อันนี้คือข้อห่วงใย
มันจะมีความเสี่ยงที่แบงก์ชาติจะต้องจะต้องกลายเป็นจำเลย
ครับ
ใช่
ที่จะถูก
ใช่
ที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์หรืออาจจะถูกตรวจสอบในเรื่อง
อา
อืม
ดังกล่าวนี้ได้
ครับ
แค่เป็น
เพราะว่ามัน
อ่า
ข่าว
ไม่หมดมันช่วยไม่ได้ไปหมดอย่างที่คุณศักดิ์ชัยบอกแล้วครับ
อา
เออ
มันช่วยไม่ได้ทั้งระบบครับ
ใช่เออ
เอาว่า Triple B บวกทั้งหมดเนี่ยก็ช่วยได้ไม่หมดครับ
อืม
เออ
เพราะว่าดูมูลค่าแล้วมันสูงกว่า
ครับ อืม
สิ่งที่
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเอา เอา
ไม้ซี่ไปกันไม้สูง
จะบอกว่าหยดน้ำลง
อืม
หยดหยดน้ำหยดน้ำลงมหาสมุทรก็เกินไปเอาเป็น
ครับ
ครับ
ว่า เจ้าพระยาไหลลงทะเลครับ
อ่าฮะ
อืม
ครับอืม
คือแค่เป็นข่าวออกมาเนี่ยแค่เป็นข่าวออกมาเนี่ยผมคิดว่าแบงก์ชาติก็ก็พูดง่ายติดลบแล้วล่ะเพราะ
มันก็
ครับ
ว่าความรู้สึกของประชาชนคนที่รอรับการเยียวยาจากรัฐบาล นะครับหรือว่ารอการเจรจาระหว่างแบงก์ชาติกับสถาบันการเงินแล้วก็นอนแบงก์เนี่ยมันล่าช้ามากแล้วก็เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์
อืม ครับ อ่า
และจะอยู่ดีๆจะเอ่อ
โอเคสี่แสนล้านอุ้มเจ้าสัว
เอาสี่แสนล้านไปอุ้มพวก ในส่วนของธุรกิจขนาดใหญ่
ครับ
เพียงเพื่อที่จะต้องการสร้างเครดิตของบริษัทให้มาสะท้อนเครดิตของประเทศเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ายุ่งแน่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องพูดตรงๆว่ามาตรการต่างๆที่ลงไปช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนเนี่ยหนึ่งมันก็ยังไม่ทั่วถึง
ครับ อืม
นะครับมันยังไม่ทั่วถึงมันก็จะเต็มไปด้วยเงื่อนไขและกฎระเบียบยุบยับไปหมดบางกลุ่มก็บอกอ้าว
ครับ
ทำไมมันไม่ได้มันไม่ได้กระทบคือผมคิดว่าแบงก์ชาติกำลังเล่นอยู่กับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมพวกเขาพวกนั้นเขามีอยู่แล้วทำไมไปช่วยเขาแล้วพวกเราล่ะ
เออ อืม ครับ
ยังไม่มีเลยยังไม่ทั่วถึงแล้วทุ่มไปต้องสี่แสนล้านจะไปช่วยพวกเขาพี่อย่างง่ายๆ
อืม อ่า ครับ
นะครับอย่างที่เคยคุยกันเรื่องของที่ทางกระทรวงการคลังบอกว่าจะให้รัฐบาลอนุ ชงเรื่องไปแล้วครม.อนุมัติบอกว่าจะเพิ่มอีก
อืม
อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมครับเป็น
ครับ
เป็นช่วยหกเดือน หกหมื่น บาท
อืม
หลายคนบอกจบแล้วครม.อนุมัติที่ผมพูดแบบตรงไปตรงมานะถ้ารัฐบาลเห็นว่า
อ่า
กับข้อเสนอของประชาชนที่บอกว่าเอาอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมากระจายให้อีกเก้าล้านคนก็จะได้ขยายฐานช่วยอีกสิบแปดล้านคนเนี่ย
อืม
มันทำได้
ครับ
ก็คือยกเลิกมติครม.
อ่า ครับ
ที่อนุมัติไป ไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่เคยทำรัฐบาลยกเลิกชักเข้าชักออกมติครม.กันมาหลายเรื่องแล้วไม่ว่าจะเป็นชุดนี้หรือชุดก่อนก่อนหน้านี้มามันไม่ใช่ประเพณีปฏิบัติแบบแข็งตัวนี่มันสามารถที่จะยกเลิกได้
อืม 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 ครับ อ่าฮะ
เพียงแต่ว่ารัฐบาลสนใจจะทำหรือเปล่าและเข้าใจปัญหาโครงสร้าง
อืม
ระดับประชาระดับชาวบ้านหรือเปล่านี่ผมคิดแบบเศรษฐศาสตร์ป
อืม
สี่ ผมนะคุณใจแล้วพี่ไพศาล
อืม
เอาสี่แสนล้านไม่ต้องไปซื้อหุ้นเงินกู้ ให้กับบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่
ครับ
เอามากระจายให้พี่น้องประชาชนให้มันเกิดแรงซื้อ
อืม อืม
ให้มันเกิดแรงซื้อแล้วก็สภาวะหมุนเวียนภายในประเทศเนี่ย
ครับ
ผมไม่รู้นะผมคิดแบบนี้ว่าเอ๊ะมันจะทำให้รู้สึกว่า มันจะทำให้ จี ดี พี ของประเทศมันขยับขึ้นแล้วสร้างเครดิตของประเทศได้หรือเปล่า
อืม
ก็คิดแบบชาวบ้านก็คือเจ๊งก็เจ๊งแบบเจ้าสัวเจ๊งเนี่ย
อ่าฮะ
เจ้าสัวเจ๊งก็คือเจ๊งกำไรไง
ครับ
นี่นี่คิดแบบแบบคนชาวบ้านทั่วไปแต่ที่พี่ไพศาลพูดมาแบบพวกเราอาจจะอาจจะพอเข้าใจไว้มันคงจะกลวงมากมันจะเละมากมันจะเน่ามาก
อืม อ่าฮะ
แต่ถ้าเราไปดูคนพวกนี้มันมีทรัพย์สินอยู่แล้วแต่อย่างพี่ไพศาลบอกเขาไม่เขาก็ถือว่าเฮ้ยไม่ไหวจะขาดทุนกำไรเขาก็ไม่ไปหรอก เขาไม่ไปต่อภาพมันจะสะท้อนกับเครดิตของประเทศ
มันอาจจะเป็น คือ ในในสถานการณ์เนี้ยอาจจะมีทรัพย์สินแต่ทรัพย์สินมันมันมันแปลงสภาพมาเป็นมาเป็นสภาพคล่องเพื่อที่จะไปเอาเงินไปไปจ่ายคืนหนี้ไม่ได้สมมติว่ามีมีคอนโดมูลค่าพันล้านอยู่สักสิบยูนิต
ครับ อ่า
หมื่นล้านเนี่ยแต่ว่ามันขายคอนโดไม่ได้ตอนเนี้ยคอนโดก็คือคอนโดเป็นเป็นอิฐหินปูนทรายไม่สามารถแปลงสภาพมาเป็นเงินแล้วเอาไปถ่ายถอนหุ้นที่จะครบกำหนดได้
ครับ อืม ครับ ครับ
<laughs> มันก็เลยกลายเป็นต้องต้องอุ้มทรัพย์สินเนี่ยรวยรวยแต่แต่แต่กินไม่ได้ตอนเนี้ยนะฮะ
อ่า อ่า
ครับ
วันนี้ แล้วผมคิดแทนผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยท่านวิรไทยบอกอ๋อรู้งี้บวชตั้งนานแล้วไม่รอไม่รอหรอกบวชตั้งนานแล้ว
แต่โดยรูปแบบเขาเขาเขาจะตั้งเป็นกองทุนแล้วก็จะมีกรรมการ
นี่
ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วย ทางฝ่ายสำนักงบประมาณทางใครต่อใครนะฮะ
อ่า
ครับใช่
มานั่งอยู่ในคณะกรรมการกองทุนเนี่ยแล้วก็
อืม
ครับ
มันก็คงคล้ายๆกองทุนฟื้นฟูนะพี่
ครับ
อ่าฮะ
จักรชัย
ครับก็คิดว่าอย่างนั้น
บทบาทต่างกันนะแต่ว่าอย่างนั้นนะบริหารอย่างนั้นคล้ายๆ
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่า
ครับ
เข้าไปดำเนินการแรงต่างเพราะฉะนั้น
อ่า
การตัดสินใจก็จะอยู่ที่คณะกรรมการของกองทุนเนี่ยที่เขาจะไปซื้อ
ครับ
อืม
ตราสารหนี้เนี่ยแหละ
หนักอ่ะผมคิด
ครับ
ครับ
ว่า
อ่า
ธนาคารประเทศไทยหรือแบงก์ชาติต้องอธิบายหนักอ่ะ
แบงค์
นะครับ
ครับ
ชาติเขาก็ถึงถึงวาระนั้นเขาบอกไปไปนู่นนะคุณไปว่า
ความรู้สึก
ผู้บริหารกองทุนนี้ไป
ตั้งดรกลุ่ม
ท่านผู้วงผู้ว่าเข้าใจว่าจะไม่ได้มานั่งบริหารตรงนี้
ตั้งดรกลุ่มเป็นประธานกองทุนจะรับไหม
ครับเอ้ยเดี๋ยวผู้ว่าเดี๋ยวผู้ว่าก็ครบวาระแล้ว
อ๋อพี่ไพศาลกับคุณจักรชัย ตั้งดรกลุ่ม
ครับ
ครับอ่าฮะท่านวิรไทยอีกไม่กี่เดือนก็ครบวาระแล้วครับอ่า
อ่า
อ่า
ฮะ
ก็
ครับ
เพียงแต่ว่าไอ้การ
ผมถึงบอกรู้นี้ท่านบอกท่านท่านท่านบวชนานแล้วท่านไม่รอครบวาระแล้วบวช
อะไรฮะเพียงแต่ว่าการ การทำแบบเนี้ย
อืม
ทั้งทั้งห้าแสนแล้วก็สี่แสนเนี่ยทั้ง
ครับ
ห้าแสนที่เป็นซอฟท์โลน
เออ
กับทางสี่แสนที่จะไปซื้อตราสารหนี้เนี่ย
ครับ
อืม
นะมันอยู่นอกเหนืออำนาจ ที่แบงก์ชาติมีเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
จะต้องออกเป็นพระราชกำหนดให้อำนาจให้เขาทำได้
ครับ
อ่า
นะอันนี้มันจะเป็นที่มาที่ว่าต้องออกพระราชกำหนด
ครับ อ่า
นะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาไปกู้เงินที่ไหนมานะเพราะแบงก์ชาติเขาเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ธนบัตรอยู่แล้วก็พิมพ์เขาเอง
อืม
ครับ
ครับ
พูดง่ายๆเขาก็เขาก็
อืม
ใช้ไอ้เรื่องของที่เขา มี
เออมีทุนสำรองหนุนหลังอยู่
อำนาจในการที่จะเพิ่มสภาพคล่องในระบบได้ใช่ไหมเขาก็เพิ่มมา
ครับ อ่า
เพียงแต่
ครับ
ครับ
ว่าหลังจากทุกอย่างคลี่คลายเนี่ยการดูดซับสภาพคล่องส่วนนี้ออกไปเนี่ยต้องดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องเงินฟง
อืม ครับอืม
จะเกิดภาวะเงินเฟ้อ
เงินเฟ้ออะไรโอ้โหวุ่นกันไปหมด
อ่า ครับ
ครับ
นะมันอันนี้ให้นักเศรษฐศาสตร์เขาไปเขาไปวิพากษ์กันไป
อ่า
อ่า
ครับเศรษฐศาสตร์อย่างพี่ไพศาล
นะก็อย่าง อ๋ออันนี้เราก็ตามตามเข้าไปฮะตามตามดูเข้าไปด้วยด้วยใจระทึกครับแล้วมันทำให้เห็น
ครับ
วิจัยระทึกรัฐ
สัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งนะ
อ่าฮะ
ครับ
เมื่อคุณใหญ่แล้วคุณไม่ต้องกลัวล้ม
อ่าถึงเวลาจะมีคนมาอุ้ม
เพราะ รัฐจะไม่ยอม ไม่ยอมให้คุณล้ม
อืม
ครับ
เมื่อคุณใหญ่และใหญ่จริงนะ
ครับ อ่าฮะ
อืม
ถ้าล้มแล้วพาประเทศล้มด้วยเนี่ย
ครับ
ประเทศเนี่ยยังไงเนี่ยต้องโดดเข้ามาอุ้มคุณ
อ่า
โอ้
ครับอืม
เออ มันมีหลักอยู่เนี่ยครับ
นี่
ถ้ามดถ้ามดถ้าเป็นมดเป็นปลวกตัวเล็กตัวน้อยนะ
เราก็เป็น โดนขยี้
ร่วงตายเป็นลังก็ไม่มีปัญหาครับ เออเนี่ยข้อ
นี่
เหมือน
เท็จจริงอัน
แสดงว่า
กับที่
อันนี้คือข้อเท็จจริงอันเจ็บปวดครับ
แสดงว่าสังคมมันเหลื่อมล้ำโดยระบบจริงๆ
ครับโดยระบบโดยอะไรมันสร้างทุกสิ่งให้มันกลายเป็น
ครับครับ
เออ
ในที่สุดแล้วมันต้องมีข้อสรุปกันอย่างเงี้ย
นี่คือ นี่คือทุนนิยมครับ
ครับครับ
อ่า
นี่ถ้าผมรู้แบบนี้นะผม
เรา ผมรวยไปนานแล้ว
ผมไม่ยอม จนหรอก ผมรวยตั้งแต่จบป สี่ แล้ว
ครับ
โอเคครับ
อ่ะเราข้าม